อาจมีแต่ตัวฉันที่แตกสลายเป็นผู้โชคร้ายให้ต้องผิดหวังเมื่อพยายามให้ใจใครไปกี่ครั้ง ต้องอยู่ลำพังกับโชคชะตา เมื่อไรที่ฉันรักใคร ฉันต้องเป็นคนเสียใจ แค่ไหน ก็มีแค่เราใช่ไหมที่รู้ เออ ต้องทนอยู่ เพื่อกอบกู้เศษหัวใจ ฉันไว้ยังคงเป็นฉันใช่ไหม เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาอุ้ยสวัสดีค่ะ12คนมาจากไหนกันน่ะ ไอ้ยสวัสดีค่ะวันนี้มาจากไหนกันน่ะ อุ้ยมาจากไหนกันน่ะโคตรแปลกประหลาด สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคน สวัสดีทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ใน stream นะคะ สวัสดีครับ เฮ้ยแต่ว่าเมื่อวานคนยังไม่เยอะเท่านี้เลยนะวันนี้คนเยอะสุดเมื่อวานคนเยอะสุดที่แบบคนดูแบบเรื่อยๆก็คือ10 11คนเอ้ยอุ้ยวันนี้คนเยอะจัง มาคนมาจากไหนกันคะมาดูของแปลกเหรอเหรอ <laughs> มาดูของแปลกเหรอคะ <laughs> แล้วก็คือร้องอีนี่ร้องเพลงไม่ดูหาอะไรเลย ไหนดูซิ อ่า อันนี้มีแล้วอ่ะ โอ้ไม่เห็นมีที่ต้องการเลยอ่ะ อันนี้ไม่เอาใช้แล้ว ที่รู้ แต่รู้อีกกี่ครั้งก็ยังต้องทนอยู่ โอ้ไม่โอ้โห กูเสียหัวใจ ฉันไว้ไปแล้วเหรอใครไปแล้วบ๊ายบายนะคะยังไงไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะถ้าวันไหนไม่ได้ stream เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะบอกยังไงดีอ่ะ มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ไม่ได้ stream แน่ๆแต่ว่าเดี๋ยวดูก่อนละกันเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวว่าจะกลับไปทำเพจด้วยแล้วก็ตอนนี้กำลัง จะ rig โมเดลอวตารตัวเองอยู่เหมือนกันแต่ว่ายังไม่ได้ทำนะคะโอเคได้เวลาไปหาโรบินแล้วแย่ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่ก็สามารถพิมพ์คุยทักทายกันได้นะ ก็อ่านทุกแชทอ่านทุกเมนต์นะคะถ้าเห็นทุกเมนต์ก็จะอ่านทุกเมนต์ด้วยเช่นกันนะจ๊ะ เออ <laughs> โอเค ส่วนใครที่ยังไม่รู้ชื่อนะคะ พี่ชื่อฟ้านะคะ เรียกว่าคนสวยก็ได้ จริงๆถ้าเกิดเรียกชื่อฟ้าไม่ทันเนี่ยเรียกคนสวยได้ จริง นะคะ <laughs> เรียกคนสวยได้ไหม พวกเธอเรียกฉันคนสวยได้นะจริงๆฉันยอมรับว่าฉันเองก็เป็นคนสวยเหมือนกัน น้องแบบ น้องคงแบบ รอดูโมเดลเลย เดี๋ยวโมเดลอันนี้คือยังไม่มั่นใจเหมือนกันว่า จะไอ้นี่ได้ไหม แต่ว่าโมเดลมันคือพี่จะลอง rig เองด้วยไง แต่อาจจะไม่ smooth เท่าที่แบบจ้างเขา rig นะ ก็คือแบบว่า มันไม่มีตังค์เหมือนกันนะเอาดีๆแล้วอะ <laughs> เอาจริงคือไม่มีตังค์เหมือนกัน จริงๆแล้วเป็นคนไม่มีตังค์นะคะ ใครบอกว่าเราเป็นคนมีตังค์นี่อย่าไปเชื่อเขานะ เราไม่มีตังค์ ชีวิตเราต้องอยู่ด้วยความสมถะนะคะ เขาคนสวย อย่างชอบ เอ๊ะ <laughs> ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่าจ๊ะ จำชื่อกันได้จริงๆหรือเปล่าจ๊ะ ผมคิดถึงเรื่องราวทุกอย่าง ตอนเธออยู่ข้างฉันคง เออใช่แต่อาจจะลืมชื่อเราไง บางทีพี่ก็อาจจะต้องบอกว่าเอาจริงๆพี่ก็อาจจะต้องขอโทษนะคะที่แบบว่า จำชื่อไม่ได้ เดี๋ยวหลายๆคนนี่คือไม่อยู่คือไปไหนกันน่ะเขาทนเสียงหัวเราะเราไม่ได้เหรอ หรอพี่ขอโทษได้ไหมพี่ขอโทษได้ไหมขอโทษได้ไหมขอโทษได้หรือเปล่า ได้หรือเปล่าจ๊ะ ฉันนั้นเห็นเธอ นั้นชัดเหลือเกิน อยู่ตรงที่เดิมของเธอ ตรงนั้น เห็นภาพสองเรา นั่งหัวเราะกัน เย้ แต่วันนั้นก็เข้าใจ ที่เธอบอกกับฉันว่าอย่าลืมเรื่องเหล่านั้นเก็บมันไว้ในความทรงจำจะย้ำตลอด มา ตอนนี้เหรอยังไม่รู้เลยอ่ะเพราะว่า ยังไม่ได้มี feel อยากจีบใครตอนนี้อ่ะแบบเป็น feel แบบคนสวยไม่อยากจีบใครอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อยากเลยอยากเลยตอนนี้ก็คือยังไม่ได้มีตัวละครที่อยากจีบอย่างชัดเจนนะก็ ยังไม่รู้เหมือนกันยังไม่ได้อยากจีบขนาดนั้นนะคะ เสียใจ ให้จำแต่เรื่องดีๆ เธอไป ไม่ว่าวันใดเราก็คง ต้องลา เอาเราขึ้นไปทำไมอะหนูลงมาสิ เดี๋ยวเราเอาปลาไหลลาวาใส่กันไปก่อนนะจ๊ะ แมะ แมะ ใส่ ดี ลา เดี๋ยวขออนุญาตใช้ ตัวเลือกแก้ไขรถแทรกเตอร์ก่อนนะ ตอนนี้ยังไม่ได้มีแผนว่าจะจีบใครเป็นหลักเป็นแหล่งด้วยแหละ เดี๋ยวนะมอดชั้นมันใช้ไม่ได้ไงวะ แง่ไม่เห็นได้เลยอ่ะ ใจร้ายสุดๆไปเลย อย่างนี้ไม่เคลียร์พื้นที่ยากแน่ เอ๊ะ ไม่น่ารักกับกูละหนึ่ง เอาต้นไม้ผลเนาะ เอาต้องใช้อันนี้โอเค โอ้โห พูดอย่างนี้อะไรจ๊ะหืมพูดอย่างนี้อะไรเอ่ยเราอ่ะหืม เธออย่าคิดว่าเธอมายอฉันแล้วเธอจะอะไรให้อะไรเธอนะฉันไม่มีอะไรให้เธอหรอก ไม่มีอะไรให้เธอหรอกนะพูดเลย <laughs> เดี๋ยวยังเดี๋ยวขอเคลียร์พื้นที่ก่อนนะจ๊ะเพราะเดี๋ยวยังไงตรงนี้เราอาจจะไม่ได้ใช้สอยเยอะอยู่แล้วนะ เราต้องเคลียร์พื้นที่ให้หมดก่อน ฉันจะมาปากหวานกับฉันแบบนี้ไม่ได้นะเดี๋ยวฉันละลายรู้ป่ะ เดี๋ยวต้องเคลียร์พื้นที่ทุกอย่างให้เสร็จภายในอาทิตย์นี้นะ แล้วก็ ต้องปูพื้นที่รอบๆให้ครบเลย There is all you dancing คือมันไม่ไปโอ้ยเต็มไปหมดเลย ไปจุบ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  แล้วอะไร When it's only ring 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 no no sexiness on me You only call me in the weekend แหมถ้าแบบว่าเป็นคนสวยขนาดที่จะแบบว่ามีหนุ่มๆมาลุมจีบขนาดนั้นมันก็จีบอะนะ เอาจริงพี่ก็ถามว่า แต่ถามว่าถ้าเกิดในตัวละครในเกมเราจีบใครหรอตอนนี้ยังไม่รู้เลยจริงๆ จริงๆเราเป็นอยู่เป็นสดๆสวยๆให้ผู้ชายในอันนี้เสียดายเล่นก็ได้นะ จริงแล้วนะ อยากเล่นนะอยากเล่น เพราะว่าจริงๆตัวละครที่พี่ชอบมันจะอยู่ในมอนเอ็กเพนเน็ตไงก็คือแบบว่าเราอะชอบตัวละครในมอนเอ็กเพนเน็ตเพราะว่าตัวเอ็กเพนเน็ตอะมันจะมีผู้ชายที่เป็นแบบสเปคเราไง เออ แต่ก็คือมีผู้ชายในสเปคก็อยู่ใน Expanded ไงก็คืออยู่ในมอน Expanded นะคะ ซึ่งนางแบบว่ากราวใจเรามากอะไรอย่างงี้ You only love me when the freaking You got me something on the deep end เดี๋ยวเราไปหาคลินก่อนนะคะ เอาคลินให้คลินทำที่ขุดเราก่อน เพราะว่าตอนนี้เราเคลียร์เหมืองเสร็จแล้วเรียบร้อย ดูแล้วทำไมโลกร้อน เธอจะมาบูลลี่ฉันไม่ได้นะ เธอจะมาบูลลี่คนทำงาน คนแบบว่า อันนี้ไม่ได้อะไรเงี้ย อ๋อ ตอนนี้คือยังเล่น Expanded ไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้คือเรายังไม่รู้ว่า ตัวเกมวานิลาที่อัปเดตมาใหม่อะตัวเนี้ยที่มันอัปเดตมาเยอะๆอะ มันจะมีอะไรอัปเดตมาอีกเพิ่มอีกบ้างนะคะ เพราะว่าเราอะจำเป็นต้องรู้ พี่ฟ้าไม่ พี่ไม่ได้ทำลายป่า พี่เป็นคนที่แบบว่า พี่ไม่ได้เป็นคนแบบว่าทำลายป่าเลย ไม่มี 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 ใคร ไม่มี ไม่มี ไม่หลักๆเลยจริงๆ ไม่มี ไม่มี ใครตัดไม้ทำลายป่า ไม่มี เปล่าเปล่า ใครจะมาทำไมป่าไม่มีนะจริงฉันอาจจะเป็นคนที่ดี <laughs> ไม่อยากพูดหรอพูดแล้วกระดาษปาก จริงจริงจริงแล้วนะครับพี่เป็นคนดีมากเลย นะคะทุกคน <laughs> เรื่องไหนต้องยอมเขาอีกเรื่องนี้ฉันไม่ได้ เขาสิพี่ฉันไม่สนใจฉัน เธอนานแล้วจะรู้ตัวอีกเมื่อไรรีบช่วยเลิกกับเขาไปความรักถัดไปคือฉันเอง มาตั้งนานแล้วเรื่องไรต้องยอมเขาอีกเรื่องนี้ฉันไม่ได้ผิดเขาสิพี่ฉันไม่สนใจ ลงจัด ไม่ไม่ลงป่าไม่ยอมกลับอะไรอ่ะอย่าด่า พวกคุณจะมาทำอย่างนี้กับผมไม่ได้แล้วผมจริงๆผมเป็นคนดีมากเลยนะรู้หรือเปล่า ซึ่งผมเป็นคนดีนะคุณจะมาแบบว่าอ๋อผมคุณจะมาบูลลี่ผมไม่ได้เออ ฉันกลัวอะไร เฮ้ยอะไรอ่ะ อู้ เขาจะทุกวัน เย้ ข้างนอกก็ไม่เว้นเดี๋ยวอย่าบูลลี่ ห้ามบูลลี่พี่นะ <laughs> ไม่บูลลี่ ห้ามบูลลี่กันได้ไหมขอร้องว่าไม่บูลลี่กันได้ไหม ต้องถามว่าห้ามบูลลี่กันได้ไหม พวกคุณจะมาบูลลี่ผมแบบนี้ไม่ได้ ไม่ต้องยอมเขาอีก เขาสิพี่จะไม่สนใจฉันแต่เธอนานแล้วไม่รู้ตัวอีกเมื่อไร พวกคุณจะมาบูลลี่ผมแบบนี้ไม่ได้นะคะจริงๆผมคุณจะมาบูลลี่ผมแบบนี้ไม่ได้นะ จริงๆแล้วผมเป็นคนดี หรือเปล่าวะ จริงๆแล้วพี่เป็นคนดีมากเลยนะทุกคนรู้หรือเปล่า ทำไง อะไรทำไงดีไปกุดสตังมาโดเนทดีไหมเหรอ หรือยังไงมันอ่านไม่รู้เรื่องครับหนูนะ สักครู่นะคะ เข้าแชทเหรอ แชทสดแป๊บหนึ่งนะ ไม่เป็นไรพี่ไม่ได้ว่าอะไรอยู่แล้วพี่ไม่ได้ว่าอะไรอยู่แล้ว เอาจริงจริงๆไม่ได้ว่าอะไรอยู่แล้ว แต่ชิคาไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วนะ สักครู่นะคะเดี๋ยวขอตั้งค่าแชทแป๊บนึง อ่ะ โอเค น่าจะเห็นชัดแล้วโอเคแป๊บนึงนะ ให้เธอเลิกกับเขา ฉันรอเพียงมาตั้งนานแล้วเมื่อไรต้องดูเขาอีกเรื่องฉันไม่ได้ผิดเขาสิผิดฉันไม่สนใจฉันหมดแต่เธอนานแล้วจะรู้ตัวอยู่เมื่อไรรีบฉันเลิกกับเขาไปความรักกลับไปของฉันเอง จริงๆพี่ไม่ได้ซีเรียสนะว่าจะมี donate มาไหมหรือว่าใน donate จะมีคน donate ไหมเพราะว่าพี่แค่รู้สึกว่าแค่เราเข้ามาดูพี่อ่ะพี่ก็โอเคแล้วนะ เออแต่ถามว่ามี donate ด้วยดีไหมก็ถือว่าเป็นรายได้เสริม รายได้เสริมว่าคุณจะมา donate เราแล้วเนี่ยค่ะเราจะเป็นคนที่น่ารักคนหนึ่งในการที่แบบว่าเออมา donate อะไรอย่างนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพวกคุณจะมาโกหกผมแบบนี้ไม่ได้นะรู้หรือเปล่า คุณจะมาโกหกผมแบบนี้ไม่ได้นะ เอ้ย จะมาโกหกผมแบบนี้ไม่ได้ คุณจะมาโกหกผมแบบนี้ไม่ได้นะรู้ตัวหรือเปล่านะ จริงๆนะผมนี่เป็นคนสวยมากนะ คุณรู้ตัวหรือเปล่าว่าคุณกำลังคุยกับคนที่สวย <laughs> คนที่สวยอยู่นะ น้องคงบอกพี่เป็นอะไรอ่ะอืม น้องบอกพี่เป็นอะไรคะพี่ มันน่ามันหนกไปหรือเปล่า เข้าใจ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  เข้าใจเข้าใจเราพี่มันไม่เท่าแบบเด็กที่แบบเสียงใสในต๊อกตอกไงเออพี่มันพี่มันเป็น พี่ พี่เป็น พี่มันไม่ใช่แบบว่าเออสาวเสียงใสในทิกตอกอะไรอย่างเงี้ย เราก็เข้าใจ เราก็เข้าใจอยู่เราเข้าใจอยู่ เออเรามันไม่ใช่สาวสวยเลยแบบว่าจะทำในทิกตอกอยู่ ใช่สิเรามันไม่เจ๋งไม่แจ๋วเท่าสาวใน TikTok อะเนาะ ฉะนั้นเราก็เลยจะบอกว่าไม่ค่อยสำคัญสักเท่าไหร่ ใช่ไหม โอ๊ยทำไมสาวใน TikTok มันดีกว่าอยู่แล้วใช่ป่ะเออ ใช่สิเราไม่ใช่สาวใน TikTok จริงใช่ไหม